ที่มีอยู่มาพัฒนาเป็นเตียงสีเหลืองหรือสีแดงต่อไป การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังพบต่อเนื่องโดย
วันนี้เดี๋ยวเราจะทำหมูหัวหมูย่างนะครับ หัวหมูย่าง สูตรผมเอง จะลองดูว่าจะทำยังไง อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องล้างให้สะอาดเลย แล้วก็หมัก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน นี่ครับ เราต้องหั่นก่อนครับ หั่น หั่นทุกส่วนเลย หั่นให้มันเล็กๆ ให้มันมีพื้นที่ ให้น้ำซอสมันซึมเข้าไป นี่ฮะ นี่ พอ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 เลยเดี๋ยวครับ ต้อง ต้องหั่นให้มันเป็นอย่างนี้เลย หน้ากากหมู เราล้างเสร็จปุ๊บก็หั่น แล้วเดี๋ยวเรามันนำไปล้างให้สะอาดอีกทีนึง หั่นให้มันเป็นลูกเต๋าอย่างนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปพอไปหมักปุ๊บมันจะเข้าถึงเนื้อในเลย โอเค
ใคร
เครื่องก็เป็นเครื่องพะโล้นะครับ แล้วพวกนี้แล้วก็มาตำนี่ดู ตำให้แหลกๆเลย เพื่อที่จะไปใส่ในตัว ในตัวของเครื่องหมัก โอเค ผงหมักนะครับ ก็จะมีน้ำตาล ห้าช้อน ห้าช้อน แล้วก็ เครื่องพะโล้ อันนี้มีเครื่องพะโล้ แล้วก็รสดี ที่เราตำไว้จนแหลกละเอียดแล้ว เอาใส่ไปในนี้ คลุกให้เท่ากัน คลุกเคล้าให้เท่ากัน เสร็จปุ๊บเราก็มาตรงนี้เลยครับ โรยลงไปในนี้ โรยลงไปเลย โรยหมักไว้ โอเค นี่ครับ เราก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นหมุน โอเค นี่ครับ นั่งย่างไปเรื่อยๆนะครับ กลับไปเรื่อย กลับปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
เพราะมันงี่เง่า พยายามจะพิสูจน์ว่าต้องมากแค่ไหนถึงจะตายได้ มีเส้นประสาทมากพันมาก
ยาทั่วไป
ซี โอ ยู วี Aqua Rich ด้วยสูตร Micro Defense อนุภาคเล็กปกปิดไร้ช่องว่าง ป้องกัน ยู วี ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน ใหม่เบลนดี้คาเฟ่โอเล blend ความนุ่มละมุนสไตล์ญี่ปุ่น
ที่มีอยู่มาพัฒนาเป็นเตียงสีเหลืองหรือสีแดงต่อไป การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังพบต่อเนื่องโดย